สวัสดีครับชาวโลกและชาวเฮียอะไรก็แล้วแต่สวัสดีครับถือว่าสวัสดีโอเคครับวันนี้กลับมาพบกับแมวครับไอ้เหี้ยถ้าแมวมาแล้วแม่งไม่เคยมีเรื่องดีครับผมก็คือไม่พิธีกรตายก็ไม่รู้จะถ่ายใครไอ้เหี้ยกูก็เลยใช้แมวเลยโอเคคือช่วงนี้มีข่าวอยู่ข่าวหนึ่งที่แบบ ทำร้ายจิตใจแฟนเพลงชาวร็อกก็คือร้องนำวง Linkin Park ตายใช่ไหมเชสเตอร์ของเราไอ้สัตว์ไปแล้วเฮ้ย
Internet with tributes. His bandmate Mike Shinoda was one of the first to tweet, saying shocked and heartbroken, but it's
ทีนี้เรื่องนักร้องตายเนี่ยมันไม่ได้ตายกันคนแรกมันตายกันเรื่อยๆเว้ยแล้วปัญหาที่แม่งตายนี่ก็คือเกี่ยวกับโรคแบบซึมเศร้าของเขาเรื่องแบบเรื่องส่วนตัวหรือว่าเรื่องในอดีตอะไรเงี้ยที่แม่งแบบย้อนกลับมาทำร้ายอะไรเงี้ยเขาไม่ได้แบบฆ่าตัวตายแบบโง่ๆนะไปดูนี่มาสุทธิชัยไลฟ์มาเขาวิเคราะห์กันเลยว่าแม่งมีแบบมีสารอะไรเงี้ยที่แม่งเกินอะไรเงี้ยเดี๋ยวกูตัดเลยปุ๊บมา
เบนนิงตันเนี่ยตัดสินใจอายุ 41 เองนะครับ ประสบความสำเร็จอย่างนี้นี่เป็นโรคซึมเศร้าถึงขั้น ต้องตัดสินใจตัดช่องน้อยแต่พอตัวครับคุณหมอ
คือคนเราจะฆ่าตัวตายเนี่ยจากภาวะซึมเศร้าส่วนมากจะไปถึงจุดตรงที่รู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า
ครับ
นะฮะก็มันเป็นความรู้สึกหมดอะไรตายอยากนะครับ
ครับครับ
คราวนี้เราก็จะมาดูกันว่านักร้องที่จากไปด้วยอาการแบบนี้แบบประมาณว่าซึมเศร้าแล้วจากไปเนี่ยมีใครบ้างแล้วเขาได้ทิ้งผลงานอะไรให้เราได้จดจำไปดีกว่าพูดแล้วมันเศร้า เอาละครับเรื่องมันเศร้าขอเหล้าขาว2ขวดไอสัตว์มาคนแรกครับเคิร์ตโคเบนหรือว่า frontman แห่งวงเนวาน่านะครับ เคิร์ตโคเบนเนี่ยใครก็รู้จักกันดีอยู่แล้วถือว่าเป็นคนที่ทำเพลงได้แบบแปลกในช่วงนั้น Alternative Rock คือเท่เลยเล่น3ชิ้นนี่คือแบบแต่ที่มันน่าเศร้าครับเรื่องเศร้าเหล้าขาว2ขวดเหมือนเดิมคือนักเคิร์ตของเราตัดสินใจปลดชีวิตคือยิงตัวตายครับผมในบ้านซีแอตเทิลนี่มีข้อมูลด้วย
Electrician went to Cobain's suburban Seattle home to do some work, looked in a window over the garage, and saw a body.
ในวันที่ 5 เมษายน 2537 ขณะนั้นมีอายุแค่ 27 ปีเท่านั้นจากเราไปซะแล้วครับสำหรับตำนานคือตอนนั้นถือว่าเป็นข่าวช็อกเลยนักร้องระดับแบบต้นๆของโลกแม่งมายิงตัวตายอะไรอย่างเงี้ยคนเขาก็เลยแบบอยากรู้สาเหตุว่านักเคิร์ตนี่ ทำไมถึงยิงตัวตายโดยกระแสข่าวยุคนั้นรายงานว่าเคิร์ตมีปัญหาเกี่ยวกับยาเสพติดและชีวิตครอบครัวแถมมีรายงานอย่างเป็นทางการด้วยนะไอสัตว์บอกว่าเคิร์ตโคเบนนักร้องสุดเท่ยิงตัวตายโดยกระสุนที่เจาะเข้าหัวสาเหตุก็ยังเป็นที่ถกเถียงถึงทุกวันนี้ว่าการฆ่าตัวตายของเคิร์ตนี่แม่งเป็น ฆาตกรรมหรือว่า ยิงตัวตาย คนต่อไปนี่ข้ามฝั่งมาที่เอเชียเราบ้าง ไม่ต้องเอเชียข้ามฝั่งมาที่กรุงเทพเราเลยนี่แหละไอสัตว์พี่สิงห์ของเรานี่เองก็คือพี่สิงห์ Squid Animal นะ ใครๆก็น่าจะรู้จักกันเนาะเพลงดังมากมาย
มันต้องมีวันที่ฉันพร้อมจะโดดเดี่ยวฉันก็ยอม
คือพี่สิงห์ของเรานี่ก็ถือว่าเป็นนักดนตรีที่จัดจ้านนะ ดนตรีสไตล์เขานี่ก็ถือว่าฟังแล้วแบบอมตะเกิดวันที่ 6 เมษายน 2527 เสียชีวิตวันที่ 29 กรกฎาคม 2558 อายุ 31 ปี โห ถือว่าอายุน้อยนะพี่สิงห์ สาเหตุการเสียชีวิตคือตกตึกที่คอนโดย่านทองหล่อ
ช็อกแฟนคลับวง Squid Animal ที่ได้ทราบข่าวร้ายว่ามือกีตาร์ในตาเศร้าสิงห์ประชาธิปมุสิกพงศ์วัย 31 ปี ตัดสินใจจบชีวิตเพราะรักร้าว ด้วยการกระโดดคอนโดหรูย่านทองหล่อ
ดูข่าวกันมากมายแล้วว่าปัญหาของพี่สิงห์คืออะไรหรือว่าประมาณไหนอะไรแบบนี้แต่ก็คือตอนนั้นถือว่าแม่งเป็นกระแสระดับหนึ่งเลยตอนที่พี่สิงห์เสียชีวิตฆ่าตัวตายด้วยกันกระโดดตึกนะตอนนั้นโหเรื่องมันเศร้าเหล้าขาว2ขวดไม่รู้จะพูดอะไรอินเสิร์ตมาโป๊ะ คนต่อไปครับก็คือ chester bennington นะคือร้องนำวง linkin park ของเรานี่เองคือเชสเตอร์เนี่ยถือว่าเป็นนักร้อง nu metal นะเป็นอะไรที่แปลกใหม่มาก sound ของแกมีแบบ scratch แผ่นเนี่ย อะไรเงี้ยแล้วก็แบบมีแรปแถม คือสุดยอดอะ insert มา แกก็ทำเพลงของแกเรื่อยๆนะมีดังบ้างไม่ดังบ้างช่วงหลังๆแต่ก็ส่วนมากก็จะดังเรื่อยๆนะถึงจะสู้มารูน5ไม่ได้ก็ตามส่วนสาเหตุการตายของเชสเตอร์นี่ก็คือถูกพบเป็นศพในบ้านพักทางตอนใต้ของแคลิฟอร์เนียโดยเชื่อว่าเป็นการฆ่าตัวตายคือเขาบอกว่าเป็นการผูกคอตายของเชสเตอร์ ก็คือ ผูกคอตายอะ ซึ่งแม่งก็ยังไม่มีการเปิดเผยแบบทางสาธารณะว่า คือมันเปิดเผยไม่ได้แล้วคนตายพูดไม่ได้นึกออกปะเขาก็ได้แต่แบบจินตนาการหรือว่าพยายามดูว่าเหตุการณ์อะไรที่จะบ่งบอกว่าเชสเตอร์นี่แม่ง ทำไมถึงตัดสินใจแบบนี้กระแสข่าวก็คือบอกว่าเชสเตอร์นี่มีอาการซึมเศร้าตั้งแต่เด็กแล้วก็ใช้สารเสพติดเหมือนเดิมแล้วก็ติดเหล้าอะไรแบบนี้ก็เลย ทำให้แกแบบมีอาการซึมเศร้า คนต่อไปของเราคือพี่โจ้อมรินทร์เหลืองบริบูรณ์หรือว่าพี่โจ้วงพอสของเราเนี่ยเอง พี่โจ้วงพอสนี่ไม่ต้องสาธยายอะไรให้มากมายใครก็รู้จักเนาะถือว่าเป็นตำนานเพลงป๊อปนะฟังสบายๆ ถือว่าเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงมากในยุค 90 มีผลงานเพลงมากกว่า 3 อัลบั้มนะครับผมมีเพลงดังมากมายนะพี่โจ้
หากเคียงชิดใกล้ แต่เธอนั้นทิ้งทุกอย่างเพื่อฉัน ประโยชน์ที่ใด หากรักทำร้ายตัวเอง หาก
ส่วนสาเหตุการตายเนี่ยในวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2545 พบศพโจ้วงพอสในลิฟต์ที่แมนชั่นซึ่งการชันสูตรบาดแผลคือมีกระสุนปืนบริเวณขมับ 1 นัดส่วนสาเหตุการตายยังเป็นปริศนาไม่รู้ว่ามีคนมายิงแกหรือว่า แกแบบฆ่าตัวตายอะไรเงี้ยถึงทุกวันนี้ก็ยังเป็นปริศนานะคดีนี้มีข่าวบอกว่าพี่โจ้ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองเนื่องจากน้องชายที่เพิ่งเสียชีวิตไปและตัวเองก็ยังทำใจไม่ได้เย็ดเข้เรื่องนี้มันเศร้านี่หว่า
ตอนนี้ฉันรู้สึกจิตใจมันอ่อนไหว
เสนอรายการพบหมอสิริราช
โอเคพอรู้ไปแล้วว่ามีนักร้องดาราคนไหนศิลปินที่เหมือนกับจบชีวิตด้วยแบบอาการซึมเศร้าจากปัญหาครอบครัวหรือว่าปัญหาส่วนตัวอะไรแบบเนี้ยคือเรื่องพวกนี้นี่แม่งแบบเกี่ยวกับการตัดสินใจในช่วงเวลาที่แบบเราไม่มีเหตุผลอะไรเงี้ยมันถือว่ามันมีการวิเคราะห์เลยนะเดี๋ยวกูตัดสุทธิชัยไลท์เลยโป๊ะ
คนที่เรียกเป็นศิลปินหรืออะไรเนี่ยนะส่วนมากแล้วคนที่เป็นศิลปินนี่ก็จะมีเรื่องของความอ่อนไหวของอารมณ์สูงนะครับ
ครับ ครับ
โรคซึมเศร้านี่ถือว่ามันเป็นปัญหานะคราวนี้มันมี7อาการของโรคซึมเศร้าที่เราสามารถดูให้เพื่อนเราดูให้ญาติเราดูให้คนรอบข้างเราเนี่ยว่าเอ้ยเขามีอาการโรคซึมเศร้าหรือเปล่ามันมี7อาการที่ถือว่าเป็น7อาการเบื้องต้นเนาะอาการแรกคืออารมณ์เปลี่ยนแปลงบ่อยคืออาการนี้จะพบบ่อยสำหรับคนที่เศร้าสร้อยหดหู่หรือสะเทือนใจร้องไห้บ่อยกับเรื่องเล็กๆน้อยๆอาการที่1อารมณ์เปลี่ยนแปลงบ่อยนะอาการที่2ความคิดเปลี่ยนไปคือยังไงความคิดเปลี่ยนไป อ่านครับผมคือเหมือนกับมองอะไรก็รู้สึกว่าแม่งแย่ไปหมดมองชีวิตที่ผ่านมาก็แบบมีแต่ความผิดพลาดมองความล้มเหลวของตัวเองชีวิตตอนนี้รู้สึกว่าอะไรก็แย่ไปหมดเฮ้ยโหกูไม่อ่านแล้วไอสัตว์ที่แม่งเข้าเขามา2ข้อแล้วโอเคคือเดี๋ยวไปอ่านกันเองแล้วกันเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้การที่2คือความคิดเปลี่ยนไปนะใครที่แบบเพื่อนหรือว่าคนรอบข้างเริ่มมีความคิดเปลี่ยนไปแล้วก็อารมณ์เปลี่ยนแปลงบ่อยนี่เช็คเลยนะอันที่3สมาธิความจำแย่ลงคือจะหลงลืมง่ายโดยเฉพาะกับเรื่องใหม่ๆวางของไว้ที่ไหนก็นึกไม่ออกไอสัตว์เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่กูมาอ่านหรือกูมาหาหมอเนี่ยไอ้เหี้ยญาติเพิ่งพูดกับเราเมื่อเช้านี้ก็นึกไม่ออกว่าเขาสั่งอะไรไอ้เหี้ยเอ้ยเข้าเขามา3ข้อแล้วอาการที่4มีอาการทางร่างกายต่างๆคืออันนี้คือเขาบอกว่าจะรู้สึกอ่อนเพลียไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงอยากกิน คาราบาวแดง2ขวดคือจะรู้สึกเบื่อหน่ายไม่อยากทำอะไรทำให้คนอื่นดูไปว่าเป็นคนขี้เกียจกูว่าชัดละไอ้เหี้ย4ข้อนี้แม่งกูโดนไปประมาณ4ข้ออ่ะนี่ไม่มี3เลยนะโดน4เลยโอเคก็คือว่าจะซึมเศร้าอะไรอย่างงี้ท้องผูกด้วยคอแห้งด้วยใครที่มีอาการประมาณนี้นี่เช็คนะ4แล้วนะโอเคเขาบอกมี7อันนี้4ละความสัมพันธ์เปลี่ยนไปกับคนรอบข้างจะดูซึมลงไปจากร่าเริงแจ่มใสเหมือนเมื่อก่อนก็เก็บตัวมากขึ้นไม่ค่อยพูดจากับใครบางทีอาจเป็นคนใจน้อยอ่อนไหวง่ายด้วยมีความสัมพันธ์กับคนรอบข้างเปลี่ยนไปอันนี้คือต้องเช็คแล้วนะข้อที่แล้วข้อที่5ใครแบบก้าวมาถึงข้อที่5นี่เริ่มหนักแล้วนะไปไวๆเลยไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูจะรีบไปหาหมอเลยรีบๆไปเลยการงานแย่ลงกูเดี๋ยวกูขึ้นกราฟเลยโป๊ะเห็นปะเป็นแม่บ้านก็จะทำงานลวกๆเพียงให้ผ่านจะทำงานไม่มีสมาธิเช่นแบบช่วงแรกๆฝืนใจให้ทำงานโอ้โหเฮ้ยแต่กูไม่ฝืนนะกูชอบนะอันนี้ถือว่ากูเกือบจะรอดแล้วนะการงานแย่ลงกูชอบทำแต่ว่าคือมันไม่ดีไงคือมันเกิดสภาวะแบบขาลงไงไอ้เหี้ยมึงเข้าใจปะทำลวกๆเพื่อผ่านๆไหมเหรอ ก็มีบ้างแล้วแต่ว่าพยายามตั้งใจแล้วต่อจากนี้โอเคข้อที่7เลยนะอาการโรคจิตเห็นแม่กูว่าเนี่ยอ่านข้อที่7อันเดียวมึงไปหาหมอได้เลยมึงเป็นโรคจิตไอสัตว์ไอ้เหี้ยเอ้ยคือจะพบรุนแรงนอกจากมีอาการซึมเศร้าแล้วยังมีอาการโรคจิตอ่อนๆแบบประสาทหลอนร่วมด้วยแบบฟังเสียงหลอนอันนี้กูไม่เป็นนะ confirm นะจะเชื่อว่ามีคนมาคอยกลั่นแกล้งอะไรแบบนี้แบบเหมือนดูหนังไทยอะไรเงี้ยคือยังไงก็ดีอาการพวกนี้ก็จะเป็นชั่วคราวนะไม่ได้เป็นตลอดอ๋อก็คือเป็นโรคจิตอ่อนๆอะไรเงี้ยคือแบบไม่ได้แบบ จัดเต็มโอ้โหกูโดนไปประมาณ4ข้อเนี่ยเหี้ยเอ้ยยัดแม่หาหมอดีกว่าโรคซึมเศร้านี่มันน่ากลัวจริงๆเลยนอกจากภาคคนที่เรารักภาคศิลปินอะไรภาคมากมายอย่างงี้เราต้องดูแลนะครับคนรอบข้างของเราคือยังไงก็ฝากช่วยเช็คด้วยว่าใครมีอาการเข้าสัก 5-6 ข้อนี่ก็ต้องเช็คแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวกูจะไปเช็คแล้วเนี่ยไอสัตว์โอเคยังไงเจอกันให้ดูขำๆนะไม่ได้แบบให้ไปทำตามอะไรอย่างงี้คือโรคซึมเศร้ามันน่ากลัวมันไม่ใช่แบบว่าเขาไปฆ่าตัวตายแบบอยู่ดีๆไปกระโดดตึกคือมันต้องเกิดอาการสภาวะแบบที่หมอเขาว่ามายังไงก็ฝากด้วยฝากดูแลคนรอบข้างดูแลกูด้วยเอ้ยไม่ใช่ดูแล Live More ด้วยโอเค แล้วเจอกันตอนหน้าไอสัตว์มีอะไรอยากเล่าเดี๋ยวมาเล่าโอเคบาย